เห็นผิดอยู่ตลอดเวลา นะ เราเห็นผิดอยู่ตลอดเวลาทำไม ถึงว่าเห็นผิดอยู่ตลอดเวลาก็เรามีอะไร มีสังคมใช่ไหม มีสังคม หมู่พวกพี่น้องปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ย แล้วก็เอ่ยอะไรมาเอาเราก็ ปฏิบัติตามกันไป แต่เรายังไม่มีปัญญาจะรู้ได้เลยว่าไอ้ที่ถูกกับผิดเนี่ยมันถูกมันเป็นแบบไหน ผิดมันเป็นแบบไหนเรา ชั้นลึกๆแล้วเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยเพราะเรายังสร้างปัญญาไม่ถึง ถ้าสร้างปัญญาถึงแล้ว เราจะรู้ ปัญญาถึงเต็มที่ของเราก็คือ มรรคมีองค์แปดข้อไหนเนี่ย ข้อปัญญาเนี่ย ข้อปัญญาเนี่ยนะ ปัญญานี่ข้อแรกก็สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ตัวชอบนี่ก็มี3ขั้นตอน1ชอบ2ถูก3ดีนะอันนี้ ถ้าเราปัญญาเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราก็จะรู้แล้วก็ไอ้ข้อที่2ของมรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะก็คือดำริชอบดำริก็คือคิด คิดก็คือ รู้อ่ะเราจะรู้จากการคิดใช่ไหม <coughs> แล้วก็ดำริชอบ ดำริชอบดำริถูกดำริดี ก็แปลว่าดำริแปลว่าความคิดก็คือคิดชอบคิดถูกคิดดีแล้วก็คิดแล้วมันไปสู่รู้ใช่ไหม รู้ชอบรู้ดีรู้ถูกเนี่ย เราปัญญาเราต้องขึ้นตรงนี้ก่อนเราถึงจะรู้เรื่องได้ทุกอย่าง นะแต่ในระหว่างที่เรา ยังเป็น ปุถุชนธรรมดาเนี่ย มันมี ไอเนี้ย ขานี้อยู่เนี่ยไอ้ทิฏฐาอาสวะเนี่ยมันเป็นเครื่อง อันเนี้ยเป็นเครื่องปิดกั้นนะ คือความเห็นผิดเนี่ย อาสวะมันก็เป็น เครื่อง ห่อหุ้ม ไม่ให้เราเห็นถูกได้เราจึงมีขาประจำอยู่ที่ความเห็นผิด เนี่ย อันนี้คือตัวเราแล้วจะเป็นอย่างนี้จึงขึ้นชื่อว่าปุถุชนไง ปุถุชนเข้ามาจากนี่นะ ทุกวันเนี่ย ครูบาอาจารย์ไม่ได้อธิบายเรื่อง ปุถุชนอย่างละเอียดนะ ปุถุชนอย่างละเอียดก็คือ เนี่ย น้ำตัวเนี้ย ทางขวางเนี่ยน้ำที่มาจากเนี่ย ทางขวางก็คือเนี่ย อเดรัจฉานคือทางขวาง และน้ำตัวนี้ล่ะน้ำที่เดิน